วิธีที่ง่ายที่สุดในการลดไขมันพอกตับ พี่อู๊ดเป็นคนผอมค่ะ แล้วก็ลงพุงแถมมีไขมันพอกตับ คอเลสเตอรอลสูง ซึ่งทำให้พี่อู๊ดไม่มั่นใจในตัวเอง กังวลเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดในสมองแตก พยายามปรับนิสัยหรือการทานเราโดยเฉพาะกินคลีน ซึ่งมันทำไม่ได้นาน มีคนมาแนะนำพี่อู๊ดค่ะในชุด Feel Great ซึ่งเพื่อนที่มาแนะนำเป็นเพื่อนที่พี่อู๊ดไว้ใจ แต่ที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่ามันมีงานวิจัยในฐานะพี่อู๊ดจบเคมี พี่อู๊ดก็เลยขอดูสารพฤกษเคมีในชุด Feel Great ทั้งหมด แล้วก็เอามาศึกษา แล้วก็อ่านหนังสือ Physician Desk Reference หรือ พี ดี อาร์ ซึ่งเพื่อนบอกว่ามันอยู่ในหนังสือแพทย์ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าพี่อู๊ดมีประสบการณ์การทำงานอยู่กับแพทย์มาก่อนในบริษัทยา พออ่านเสร็จแล้วก็ดูขบวนการในการทำงานของมันก็เลยเข้าใจว่ามันช่วยได้จริงๆ แต่ก็ยังไม่แน่ใจก็เลยลองกับตัวเองค่ะ ผ่านไป หกสิบ วันผลเลือดที่ไม่เคยดีก็ดีขึ้น ไขมันพอกตับพอไปตรวจ FibroScan ก็ทำให้เราไขมันไม่พอกตับตับไม่อักเสบ นอกจากได้เรื่องตับแล้ว side effect ของมัน หรือผลข้างเคียงคือพี่อู๊ดพุงลดด้วยก็สนใจชุด Feel Great หรือปรึกษาได้ฟรีทักพี่อู๊ดมาค่ะ